คุณผู้ชมครับตั้มตั้มตั้ม EP นี้เป็นช่วงเวลาเอาคืนของผมเพราะว่าไอ้เด็กคนนี้มันแสบ
แล้วเขาถามเขาขอใบอนุญาต
ใบอนุญาตถ่าย
แล้วน้องนี่อีกคนนึงเมื่อกี้มาเหมือนจะกระชากคอพี่เลย
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยไม่
ไปเข้าข้างในเข้าไปข้างใน
ผมมาอย่างนี้ถูกไหมบอกว่าพี่ครับผมขอแป๊บนึง
ฟังพี่ก่อนแป๊บนึงฟังพี่ก่อน
จริงนะไว้ใจใครไม่ได้เลยนะตั้งแต่เข้ามาใน
สมควรไหม
สตู
นี่สมควรโดนไหม
ฮะ
สมควรโดนยัง
สมควร
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวอย่างนี้
ครับ
ตั้มเป็นเจ้าของนะ
ครับ
เดี๋ยวตั้มไปคุยกับเจ้านายพี่แล้วกันไป
ได้ครับไป
โอเค
ครับ โอเคพี่แทนรอแป๊บนึงพี่แทนรอแป๊บนึง ครับ
นายขออนุญาตครับ เดี๋ยวคุยกับนายพี่ก่อนนะ
คุณผู้ชมครับตั้มตั้มตั้ม EP นี้เป็นช่วงเวลาเอาคืนของผมเพราะว่าไอ้เด็กคนนี้มันแสบมันบอกว่ามันเป็นแบบดาวดวงที่9 The Star มันไม่ใช่ดาวดวงที่ 9 มันเป็นแบบดาวลูกไก่แบบเจี๊ยบๆเนี่ยต้องเจอผมดาวมฤตยูต้องเจอของจริงนี่วันนี้เราทำการแกล้งครับด้วยพาพี่ตำรวจมาบุกสตูกองถ่าย MV ตั้มครับคุณทำผิดกฎหมายหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้รู้กันครับผมนี่พี่ๆตำรวจนะฮะสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ผู้ร่วมอุดมการณ์กับผมในวันนี้ตั้มตั้มตั้มมึงอะแค่ดาวลูกไก่ <laughs> ตอนนี้เรากำลังรอเหยื่อนะฮะเรากำลังรอจังหวะแบบ แล้วเดี๋ยวปล่อยให้พี่ตำรวจได้เข้าไปแล้วก็จะไปบุกสตูนะครับแผนที่วางไว้คือให้ไป พูดเรื่องผิดพรบโรคติดต่ออะไรเงี้ยเพราะว่าตั้มกลัวเรื่องนี้แต่จริงๆตั้มมันทำถูกกฎแล้วนะมันทำถูกกฎทุกอย่างแล้วแหละอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ แกล้งน้องสักหน่อยรักรัก ตอนนี้พี่ตำรวจกำลังไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ตำรวจมาแล้วฮะ กำลังจะบุกเข้าไป คุยกับคุณตั้มนะก็ไม่รู้ว่าแบบถ่ายทำ MV วันนี้เนี่ยแบบถูกกฎถูกอะไรหรือเปล่า ไปแล้วครับพี่ตำรวจไปแล้วฮะ ไม่รู้ข้างในจะเป็นอะไรผมก็ลุ้นเหมือนกันครับ
ด้วยมันจะแค่มึงมาอกด้วย กัน ด้วยกัน โอเค ไม่ต้องตกใจแค่สงสัยเลยแค่ก็ไปด้วยกัน เพราะอะไรแค่นี้เพราะอะไร ตำรวจมา
ไปเลยมาโอเคพร้อมนะ action เอ็
เขาว่าไง
เขาบอกว่ามีคนไม่ใส่แมส
ไหนอะ
เขาเดิน
แล้วเขาถามเขาขอใบอนุญาต
ใบอนุญาตถ่าย
แล้วเขา
แล้วก็ขอดูรายชื่อว่ากี่คน
พรบการขออนุญาตคือมันไม่เกิน50
แล้วเราก็มีผลสวอป
แต่ประเด็นคือเขาบอกว่าเมื่อกี้เข้ามามีคนไม่ใส่แมส
จับใส่แมสให้หมด
ที่นี่ผมเข้ามา
ครับ
มีคนไม่ใส่แมสผมจำได้เลยเนี่ย
ผมใช่
แล้วก็คุณคนนี้คนนึง
ครับ
นั่งอยู่ตรงนั้นไม่สวมถูกป่ะ
โอเคเดี๋ยว
การทำขออนุญาตเนี่ย
บางทีต้องบอกอย่างนี้ครับบางทีมันอาจจะมีในช่วงบางจังหวะที่ไม่ใส่บ้างที่จำเป็นที่จะหนึ่งนักแสดง
เข้าใจนักแสดงที่อยู่ในเซตไม่ต้องใส่เข้าใจเป็นการขออนุญาตแล้วถูกไหม
ใช่ครับ ครับ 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 ครับอันนี้เล็กๆน้อยๆก็คืออารมณ์อร่วยไม่ได้เลยคนสองคนอาจจะมีบางจังหวะ
แต่ คนที่ ก็ ผมมาดูดีๆปกติแต่น้องเขา
ครับ ใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน
น้องเขาเถียงตลอดไงคือเขาเถียงแบบซ่าๆคูๆแบบ
แล้ว โอเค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 ครับโอเค
เดี๋ยวผมคุย
เข้าใจไหมพี่มาคุยด้วยเหตุผล
โอเคโอเคครับเข้าใจเข้าใจ
พี่ก็มาตรวจตามหน้าที่ของพี่นะ
เข้าใจครับเข้าใจ
ได้ครับเดี๋ยวผมให้
แล้ว ผมถ่ายต่อได้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่คุยเองเดี๋ยวพี่คุยกับพี่เขาเองเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวแล้วน้องคือใครเนี่ย
ผมก็คือคนที่ทำ MV นี้ครับทำเพลงนี้ผมเป็นเจ้าของงานนี้เลย
คือเจ้าของงาน
เจ้าของงานหมายความว่าเป็นเจ้าของหรือว่าเป็น
แล้วเดี๋ยว เพลงนี้
เป็นเจ้าของเพลงนี้
ครับเป็น
ศิลปิน
ใช่
ศิลปินทำเพลงนี้ครับผม
ไอ้หน้าคุ้นๆนะเราอะ
พี่แป้ง
ฮะ
เนี่ย
ใช่ตั้มป่ะ
ตามครับ
ไปกินข้าวเที่ยงก่อนเที่ยง 20ใช่
อ๋อนี่ของตั้มเหรอ
ใช่ครับของผมเองเดี๋
ไหม
แล้ว
ยว
มา standby กันพร้อมถ่ายซีนจนจบนะเซ็ตรอ
ทำไมเราถึงได้ ทำ ไม่ใส่ไม่สวมแมสสวมอะไรเวลานั้นเมื่อกี้พี่เห็นเราก็ไม่สวมเมื่อกี้เนี้ย
เข้าใจเพราะเมื่อกี้เนี้ยผมนั่งกำกับเพราะผมนั่งคุยบีฟงานอยู่และทีเนี้ยเดี๋ยว ผมอาจจะพลาดอันนี้ต้องขอโทษแต่อันนี้เดี๋ยวผมขอคุยกับพี่ตรงนี้เพื่อทำงานต่อเพราะว่าถ้ามันเกินเวลาผมจะเสียเงินเพิ่มอันนี้รบกวนพี่ด้วย
โอเคไงเดี๋ยวเราออกไปคุยข้างนอก
อันนี้พอ
คุยพี่ข้างนอกเลย
ครับ
ใช่ พี่ก็มาตรวจตามปกติ
เข้าใจครับทีนี้ขอโทษด้วยว่าบางทีอาจจะมีหลวมๆบ้าง
แต่ทีเนี้ยคือจริงๆอ่ะพี่มาเนี่ยพี่ก็มาถามน้องเขาดีๆนะพี่มา
เข้าใจ
ไม่ได้มาแสดงกิริยาการว่าจะมาคุกคามอะไรเลยแต่น้องเขาอะออกอาการ
เข้าใจ ครับ
เข้าใจก็
ไม่พอใจใส่ถูกไหม
เอาตอน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุย
นั้นผมขอโทษ
แล้วน้องนี่อีกคนนึงพี่มาเหมือนจะกระชากคอพี่เลย
ได้ครับ
ทำไม
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยไม่เป็นไร
ผมไม่ได้กระชาก
ไปเข้าข้างใน
นี่
นะ
เข้าไปข้างใน
เข้าใจ
ผมมาอย่างนี้ถูกไหมบอกว่าพี่ครับผมขอแป๊บนึงผมขอแป๊บนึงแบบผมถ่ายอยู่
พี่บอกว่า ฟังพี่ก่อน เมื่อกี้นี้พี่บอกว่าน้องมากิริยาท่าทางเหมือนจะกระชากไม่ได้บอกว่าน้องกระชากเข้าใจนะ น้องก็มาถึงไปมาคุยกับผมถูกไหม
ไม่ใช่ผมบอกว่าพี่ผมขอแป๊บนึงขอออกมาข้างนอกถูกป่ะ
โกพอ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 แป้งพาโกเข้าไปเดี๋ยวพี่คุยเองตรงนี้
นี่ไงเข้าใจไหม แล้วพี่มีปฏิกิริยาแบบนี้ไหม
เดี๋ยวผมขอโทษแทนน้องด้วยไม่เป็นไร
พี่เข้ามาคุยดีๆถูกต้องไหมพี่อยู่พี่เฉยๆถูกต้องไหมคำพูดคำจาพี่สุภาพพี่ไม่มีคำหยาบคายถูกต้องไหม
โอเค
เข้าใจแต่ตอนแรกผมมาถ่ายอยู่
โกพอแล้วโกพอแล้วพอแล้วพอแล้วเข้าไปถ่ายเลยเข้าไปถ่ายเลยเดี๋ยวตรงนั้นต้องไม่เดินเดี๋ยวตรงนี้พี่จัดการ
เข้าใจไหม
นี่อันนี้เราเบรกกินข้าวเลยพี่เพราะมันถ่ายไม่ได้เพราะว่ากองเขาก็ไม่สบายใจกันตัวที่โปรกับนัก
เอง
ไม่
แสดงเขาก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการเองตรงนี้
ไม่เป็นไรครับ
คนอย่างเอ็งต้องโดนแบบนี้แหละอีโก้
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปคุยข้างนอกดีกว่า ตรงนี้คนมันเยอะ
ได้อ่ะมา
เดี๋ยวน้องสองคนตามพี่มา
เอ๊ะตั้มตั้มตั้มปะคะเนี่ย น้องตองคิดว่าไงตั้มตั้มตั้มแล้ว
น่ากลัวเหมือนกันนะ ทีมงานช่องนี้น่ากลัวเหมือนกันนะ จริงๆนะไว้ใจใครไม่ได้เลยนะตั้งแต่เข้ามาใน
สมควรไหม
สตู
นี่สมควรโดนไหม
ฮะ
สมควรโดนยัง
สมควรโดนไหมหมายถึงเราแค้นเขาที่เขาเอาเรามาเล่นใช่ไหม
ใช่ใช่ ต้องโดนแล้วแบบเนี้ย
เฮ้ยแล้วข้างนอกใครถ่ายฮะ
หมวยไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ
แผนพี่โกปะคะเนี่ยอันเนี้ย
อ๋อแต่พี่ก็รู้ อ๋อ
เอางี้ดีกว่า ใครเป็นคนทำเรื่องขออนุญาต ตัวเราเองหรือว่า
คือผมจะให้น้องเลยจัดการ
อ๋อน้องนี่น้องคนนี้เป็นคนทำใช่ไหม
มันไม่เกิน50คนที่มันมีอยู่39
ใช่ค่ะ
39
ตกลง39หรือ38
39ค่ะ
เอาตอนแรกน้องบอกพี่อะไร38 39
ใช่ แล้วก็คนที่ทำเรื่องที่แจ้งหนูว่าไม่ต้องทำเรื่องขอคือสตูดิโอค่ะเพราะว่าสตูดิโอได้ทำเรื่องแจ้งไว้แล้วว่าที่นี่มันเป็นโรงถ่ายทำยังไงเขาก็ต้องทำเรื่องให้กับทุก กองถ่าย
เอานี้พี่เข้าใจแต่ มาตรการ การขออนุญาตแล้วน้องก็ต้องทำตามมาตรการที่เขากำหนดถูกไหม เราจะไม่มีการแบบว่า คือยังไงอะเราจะไม่ว่าเราขออนุญาตแล้วเราจะมาทำอะไรตามอำเภอใจไม่ได้เข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
ลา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  อยากจะบอกตั้มเหลือเกินว่าเจ้ามันแค่ดาวไม่ไก่เจี๊ยบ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  ส่วนพี่มันดาวมันลิตยู ดูหน่อยตั้ม
โอเคอันนี้และอันนี้ก็คือว่าเข้ามาเตือนก็เดี๋ยวผมรับทราบเรื่องนี้ไว้ถ้าเกิดว่าพี่แวะเวียนมาแล้วมันอาจจะมีปัญหาอะไรอีกรอบนี้ก็ดำเนินตามพี่เลยอันนี้แต่ขอบคุณมากที่เข้ามาเตือนครับก็เดี๋ยวผมจะจัดการให้ไม่ให้มันมีปัญหาไปมากกว่านี้แล้วกัน
แล้วก็ ตอน swab อะผล swab ต้องมีรายชื่อคนนะครับ
มีครับมีครับ
มัน
มีทุกคนครับ
ลงบันทึกไว้นะ ลงบันทึก
ได้เดี๋ยวผมทำแล้วส่งไปให้
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมทำส่งให้พี่สอนอ
เพราะอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าถ้าคนนอกเข้ามาเราเช็คไม่ได้เลย
ได้ครับ
ภายในบ่ายโมงเนี่ย
สมมติว่าเพื่อนเราเข้ามาเนี่ยเขาไม่มีอันนี้อยู่แล้วถูกป่ะไม่มีรายชื่อ swab ถูกไหมสมมติว่าเพื่อนเราเข้ามาหาอย่างเงี้ย
แล้ว
ถูกไหม
เข้าใจครับ
เอาเดี๋ยว
ผมถามนิดนึง
น้องใจเย็นใจเย็น
ไม่ผมไม่ได้มาไลฟ์ผมแค่จะถามว่า
ไม่พี่คุยกับคนรับผิดชอบก่อนน้องใจเย็นแล้วน้องมาทำไมเนี่ย
พี่ตรวจหรือยัง
เดี๋ยวพี่ถามก่อนน้องมาทำไม
พี่ตรวจหรือยัง
พี่ถามว่าน้องมาทำไม
ไม่ผมอะโคกับพี่แป้งอยู่
อ่ะพี่คุยกับผู้จัดการกองกับเจ้าของงานถูกไหม น้อง ไม่เกี่ยวตรงนี้ พี่ขอคุยกับสองคน
ใช่เพราะว่ากองทั้งหมดที่จะเคลื่อนไปอ่ะมัน
เข้าใจน้องก็ไปทำงานของ
โกลากโกไปก่อน
เป็นคำสั่งผมถูกไหม
น้องต่อ แต่ถูกน้องไปทำงานต่อไงครับ
แล้วพี่จะมาทำอย่างนี้ก็ไม่ได้
น้องไปทำงานต่อนะ
พี่แทน
ก็มันทำไม่ได้
เดี๋ยวพี่จะคุย
พี่
มันเบรกกินข้าวแล้ว
กับทางนี้
พอดีผมมาถ่าย MV แล้วแม่งตำรวจแม่งมาลง
เบรกกินข้าวน้องก็ไปกินข้าวสิครับ
ไม่แล้วคือพี่
เขาเหมือนกับแบบว่า
นะครับ
เขาเข้ามาตรวจสอบแล้วเหมือนจะเป็นปัญหานิดนึง
ผมขอใบยืนยัน
คุณมีสิทธิ์อะไรมาขอเอางี้ดีกว่า
เรื่องที่ว่าเหมือนแบบเขาเข้ามาตรวจ
เอางี้คุณเป็นใคร
ผมรู้ได้ไงอ่ะ
สอบเรื่องขออนุญาตแต่ผมมาทำถูกต้องแล้วแต่ตอนนี้เขามา
คุณเป็นใครคุณมีสิทธิ์อะไรมาขอเอางี้ง่ายๆเลย
ผมก็เป็นคนคนหนึ่งนี่แหละก็ที่กลัวโควิด
โวยวายแบบ มาโวยวายเอาเรื่องเอา
แสดงตัวมา
เหมือนกัน
ราวอยู่ที่
เอาบัตรมาดูคุณแสดงตัวมาคุณเป็นใคร
ไม่มีบัตรไม่มีด้วยบัตร
กอง MV ผม
ก็นี่ไง
หาย
คุณไม่มีแล้วคุณมาขอดูคนอื่นได้ไหม
ครับ ลาดพร้าววังหิน
ได้นี่เอาเอกสารตรวจโควิดใช่ไหม
เขาให้เหตุผล
ได้กูไปตรวจโรงพยาบาลมา
ตอนนี้เขาเข้ามาเตือนเฉยๆเขาเข้ามาเตือนแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนจะมีปัญหาเรื่องเขาจะให้ส่งชื่อซึ่งผมก็ทำตามผมสวอปตามกฎกติกาแหละแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับผมทำงานต่อไม่ได้ไง
เจอกัน โอเค
มันช้า
หรือ
ขออนุญาตเราขออนุญาตแล้วเรามีใบอนุญาตคือทางสตูทำใบ
ถ้าไม่มีผมมีสำเนาให้ดู
เอางี้
อนุญาตเรียบร้อยสวอปแล้ว
อย่างวันนี้น้องจะให้พี่ทำไง
ทำไงคืออะไรพี่
คือตอนนี้พี่ต้องการอยากจะได้รายชื่อของการตรวจ
นั่งไปดูคน
สวอปใช่ไหม
พี่บ้านไปดูคนอื่นครับ
ใช่ไหมพี่ที่พี่ต้องการ เดี๋ยวพี่แทนพี่
เอางี้แล้วกัน
เดี๋ยวพี่ลองคุยกับ
ไม่
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวงี้
คุณตำรวจนะ ครับ
ตั้มเป็นเจ้าของนะเดี๋ยวตั้มไปคุยกับเจ้านายพี่แล้วกันไป
ครับ ได้ครับไปครับ
โอเค มา
โอเคพี่แทนรอแป๊บนึงพี่แทนรอแป๊บนึง
เดี๋ยวไปคุยกัน
ครับ
นายขออนุญาตครับ เดี๋ยวคุยกับนายพี่ก่อนนะ
ตั้มตั้มตั้มเฮ้ยตั้มตั้มตั้มเฮ้ย พี่แทนผมโดนแกล้ง ไอสัตว์เอ้ยโทษทีพี่โทษทีพี่
เดี๋ยวมาคุยกับเจ้านายพี่ก่อนนี่
ครับพี่แทนขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมโทรหาครับสวัสดีครับ
เคลียร์รู้เรื่องไหมเคลียร์รู้เรื่องไหม
เขาไม่ยอมครับ
ครับ
ไม่ยอมเหรอ
เขาไม่ยอมครับ
ไม่ยอมเหรอ
แล้วผมโทรหาผู้กอง
เดี๋ยว
ขอยัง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 
น้องคนนั้น เดี๋ยว
มีใบขออนุญาตไหมใบขออนุญาตมีไหม
ไอ้โกมึงรู้ปะเนี่ย
ใบขออนุญาตมีไหม
นี่เลยนายครับไอ้นี่อยากมีเรื่องครับนาย
อยากมีเรื่องเหรอ
คนนี้อยากมีเรื่องครับนาย
บ้า มันจะมีเรื่องได้ไงเรา
เปล่าครับนายเปล่า
กูก็ว่ามันถูกต้องหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย
เฮ้ยอยู่ในรายการ
พี่เป็นตำรวจจริงป่ะครับ
ครับผม
พี่ถึงกองบัญชาการแล้วเมื่อกี้
อะไรตั้มทำไมต้องทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่
ไม่ผมก็กลัวไงว่าเราก็ถูกต้องนี่ว่าแบบเผื่อแบบผมอาจจะคุยเรื่องกฎหมายไม่รู้เรื่องก็ให้โทรหารุ่นพี่ว่าแบบ อะไรอย่างนี้
แล้วยังไงพี่ก็เลยว่าตัวตั้มไม่เข้าใจเลยให้มาคุยกับนายพี่แล้วกันนะ จะได้เคลียร์กันเลย
นี่ ตั้มดูชุดลูกเสือพี่ดิดูเสือพี่เท่ปะ
เห็นไหม แต่งเครื่องแบบมาด้วยเห็นไหมนายพี่อะ
เท่ปะ หอม
ตังหงิดใจอยู่แล้วแต่ทำไมมันไม่มีใครเลยวะ
ความรู้สึกเป็นไง
แล้วออกมาเห็นรถตำรวจแบบชิบหายมีรถตำรวจอันนี้น่าจะจริงแล้วแหละดูทรงดูอะไรแล้ว
เรารักนายเราก็เฮ้ยเป็นน้องรักพี่ก็ทำไงดีวะให้แบบ
ผมอะพยายามเกลี้ยกล่อมเพราะเราก็มั่นใจว่าเราถูกต้องแล้วไงแต่แบบเอ๊ะกูผิดพลาดตรงไหนทำไมก็ขอโทษกันไปบางทีอาจจะมีไม่ได้ใส่แมสใส่อะไรในพ่วงบางจังหวะ
อ๋อ
อะไรอย่างงี้ไง
<laughs> ทำไมดูแค้นอะดูแบบดูแค้นอะดูแค้น
พี่เอาตำรวจมาเลยเหรอ
ฮะ
เอาตำรวจมาเลย
ใช่นี่ก็เป็นในโรงพักพี่เป็นผู้กำกับอยู่
ไหน ไหนไหนก็ไหนไหนคุณตำรวจก็มาแล้วครับฝากตรวจเยี่ยวด้วยครับ
อันนี้เจ้านายพี่ตรวจไม่ได้
โอ้ยนี่รู้หมดเลยเหรอ
ใครไม่มีใครรู้หรอกใครไม่มีใครรู้ใครจะไปรู้
โอ้โห
กูไม่รู้ไม่มีทางเรื่องนี้ไม่มีใครรู้เลยเนี่ยพี่ๆเขานี่ก็แบบ ก็เป็นอยู่โรงพักพี่
ไม่ละ
มานี่มานี่
โอ้โหแล้วเราก็แบบ มาส่งคนมามีรถตำรวจมาอะไรมา
เป็นตำรวจหรือเป็นครูเนี่ย
ไอ้นี่ตัวหลักเหรอ
ตัวหลักเลย
คนสำคัญของเรื่อง
หมวยอธิบายหน่อยอธิบายหน่อย
หมวยไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ต้องโดนแล้วแบบเนี้ย
รู้ตอนที่ตั้มโทรมาบอกว่า ขอเบอร์
ข้างในถ่ายต่อได้ใช่ปะ
ข้างในถ่ายได้เลย
คำพูดจากปากหมวยคืออะไรป่ะ
เออ
โอ้พี่หนูอยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆอะ
พี่อยากกับหมวยวันที่คุยกับพี่อะวันที่เมื่อเช้าดีกว่าเมื่อเช้าเดินเข้ามาหมวยพูดอะไรกับพี่นะ
รอวันนี้มานานมาก
นี่
คนอย่างเองต้องโดนแบบนี้แหละอีกู
ไม่แต่ไม่ตกใจเท่าไหร่เอาพุ่งตรงแต่แค่รู้สึกว่าจะแก้ปัญหายังไงไม่ได้กลัวเพราะเราถูกต้อง แต่ว่าเอ๊ะทำไมเขาก็เลยถามว่าพี่ต้องการอะไรคือว่าตอนนี้ต้องให้ส่งบัตรประชาชนหรือยังไง เครียดนิดนึง
ส่งไอสัตว์มาเลยนะ
คิดว่าพี่จะแบบ
คิดอยู่แต่ว่ามีจังหวะหนึ่งที่แบบเอ๊ะหายไปไหนกันหมดคิดอยู่ตังหงิดตังหงิดแต่ว่า ไอ้นี่มันร้อนไงไอ้กูน้องอ่ะ กลัวมันแบบเอ้นี่มันจะเป็นปัญหาเดี๋ยว
ไม่ไอ้โกร้อนกูก็ร้อนเลยเนี่ยแม่งแดดโคตรแรง
สุดท้ายเราขอบคุณนะขอบคุณพี่นะ
ขอบคุณมาก
ที่ทำมาเล่นให้
เห็นน้องเขาร้อนอ่ะพี่ก็เลยรีบจบ
โอ้ ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวโดนน้องเขาต่อยเอา
ไหนๆพี่ตำรวจจริงแล้วก็ขอบคุณที่มาช่วยเตือนดูแลด้วยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ที่พูดกับกล้องนิดนึงว่าตอนนี้อยู่ในรายการตั้มตั้มตั้มครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในรายการตั้มตั้มตั้มครับมาอำน้องตั้ม เพื่อความบันเทิงครับเพราะว่าผมก็เป็นแฟนคลับน้องตั้มเขาเหมือนกันครับ
ครับ
ติดตามมาตลอดตั้งแต่ตอนประกวด The Star
ขอบคุณมากพี่
The Star 3ใช่ไหม
9ครับพี่โอ้โห
ตั้มวราพรตั้ม RF
ไม่ต้องพูด ขอบคุณพี่นะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
โอเค
ติดไวเลสด้วยเหรอ
ติดไวเลสจริงจัง
ก็อยากได้ยินเสียงตั้มไง
พี่อยู่ข้างในตั้มเห็นพี่ปะนั่งข้างในเห็นปะ
โอ้ไม่เห็นฟิล์มมันก็ใส่อ๋อแต่พี่มืดอยู่แล้วไง
อันนี้ชมกันใช่ไหมตั้มครับเปลี่ยนข้อหาแล้วไปหมิ่นประมาทหาว่าเขาดำ
บูลลี่
ฮะไม่ได้เป็นประมาทหลักฐานทนโทษอย่างนี้หมิ่นอะไรอ่ะของเขาจริงครับผมไม่ได้กล่าวหา ของเขาจริง
ยอมรับเหรอ
สะใจชิบหายเลยเนาะได้ โอ้ ตั้มตั้มตั้ม โอ้ยพี่
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับครับ ก็ยังเอากันได้เนาะ
เอ๊ะเนียนนะเนี่ยกองนี่เนียนนะเนี่ย
ดีอ่ะตั้มพี่ใส่แล้วพี่รู้สึกว่าแบบเออว่ะเป็นผู้กำกับอย่างนี้ก็น่าจะแบบดูมีสง่าราศีดี
นู่นคนวางแผนอยู่นู่น
และกองกูก็ข้างใน เดี๋ยวถามจริงพวกไอ้โกรู้ปะ
อันเนี้ย
เอ้าทำไมตั้มรู้สึกว่าตั้มแบบเป็นคน
เพราะไอ้โกเล่นแบบกูไล่ยังไงก็ไม่ไปแบบจะต่อยอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยกูก็แบบมึงบ้ามึงไม่กลัวตำรวจตรงมึงคือขวัญใจดันตรวจไอ้เหี้ย พี่พอเดี๋ยว
ของจริงมากูเคลียร์ไม่ได้
สอนกองซะแล้วตำซะแล้ว ฮะ จริงๆอะไม่ได้แบบตกใจขนาดนั้นแต่แค่รู้สึกว่าจะเคลียร์ยังไงเพราะเราก็มั่นใจว่าเราถูกไง
แต่ก็ไม่รู้สึกว่าจะโดนแกล้ง
ตังหงิดนิดเดียวแต่ใจอะมันกังวลหลายอย่างเว้ยมันเนี่ยไอ้นี่ก็จะพูดกูก็เอ๊ะถ้าไม่จริงจริงไม่จริงเอาไว้ก่อนแล้วโทร มันหลายอย่างไงในหัว
โกรธพี่ไหม
ไม่โกรธแต่จำ แม่นเลยอะ
รู้สึกยังไงเป็นคนโดนแกล้ง ชอบ
ก็ไม่รู้สึกไงแค่แบบอ๋อเล่นกันประมาณได้แค่นี้ใช่ไหม
ได้แค่นี้
ได้แค่นี้ใช่ไหม
ได้แค่นี้เพราะว่าครั้งแรกได้แค่นี้แหละ
ได้แค่นี้เนาะ
ครั้งแรกได้แค่นี้ มันครั้งแรก
เล่นเนียนทุกคนแล้วพี่ MV ก็ถ่ายเรื่อยเวลาก็คือว่าเกินอยู่มึงยังจะเสียสละเวลามาเล่นให้กูอีก
ไงมีคนรักเอง
ไป
พี่เดี๋ยวผมเล่นเองผมเล่นเองผมเล่นได้รับรองผมชอบ
ใช่
เล่นใหญ่มาก
ไปทำงานทำงานทำการทำงานทำการไป ทำงานทำการไป ดีนะช่วงเบรกพอดี
ทำงานทำการไปเดี๋ยวเบรกแหกก็จะโดนค่าอะไรนู่นนี่นั่นอีก
โทรกลับไปก่อนนะ
เคลียร์ก่อน
เฮ้ย
ตั้มตั้มตั้ม
ไม่น่าเรียกเรื่องงานเลย